บางทีถ้าเราไม่แนบคำสั่งไป เราประชุมกันไปไม่ได้ดูว่ามันครบ 2 ปีไหมอย่างเงี้ย มันก็จะผิด เพราะว่ากรรมการหมดวาระแล้ว เรายังประชุมให้ความเห็นชอบอยู่ มันสำคัญนะครับ ในส่วนของการพิจารณาแผนการศึกษา แผนงบ แผนพัฒนาการศึกษาตรงนี้เนาะ ก็ต้องมีพวกนี้แนบเข้าไปให้เขาด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมเนาะ ในกิจกรรมของครูได้ทำครบในปี 63 นะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะ สี่กิจกรรม กิจกรรมวิชาการ คุณธรรม ทัศนศึกษา ICT เนี่ย ครบไหมครับ ครบเนาะ ICT ของครูทำอะไรนะ ICT
สอนผ่านออนไลน์
ครับผม ในส่วนของ ICT นี่ ตอน สตง. เข้าของผมนี่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหัวละ 430 บาท ของผมทำเฉพาะวิชาการอย่างเดียว อีกสามกิจกรรมไม่ทำ ก็เลยทำกิจกรรมที่ไม่ใช่งบแทนเข้ามา อย่างทัศนศึกษาเราก็มีอยู่แล้ว ออกไปเรียนรู้เนาะ เพราะว่าเงินมันน้อย หัดให้มาแค่ 3 ขวบ เด็กเรา 2 ขวบก็มี เงินมันไม่พอ เขาก็ให้ตัวที่ไม่ใช้งบเข้าไปด้วยนะครับ อย่างคุณธรรมกับถวายเทียนอะไรพวกนี้ก็ใส่กันด้วยกันได้อยู่ ส่วน ICT ก็คือผมให้คุณครูได้เขียนแผนเกี่ยวกับใช้ DLTV ที่ทางกรมจัดสรรมาให้ มันก็จะมีแผน มีเกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็มีที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสรุปผลโครงการ ตัวนี้เขาจะถามทั้งสี่กิจกรรมเนี่ย เขาจะถามหาผล สรุปผลโครงการนะครับ เข้ามา คุณครู ในส่วนของเงินสะสมของครูเยอะอยู่เนาะ ศูนย์นี้เท่าไหร่เนาะ
ประมาณน่าจะเกือบ 500,000 เก็บมาใช้เลย